สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ Happy New Year สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถือว่าเป็นนัดแรกของปี หกเก้า นะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้ากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถือว่าได้นำข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ นัดแรกของปีศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ คู่มวยก็ถือว่าจัดได้น่าชมน่าดูมากๆครับ ก่อนอื่นเราไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ ถือว่าเป็นคู่มวยที่เป็นคู่มวยอัปเดตล่าสุดแล้วกันนะครับ ถือว่าถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนหรือว่ามีมวยสลับปรับเปลี่ยนคู่ยังไง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้สมาชิก เอฟ ซี กันอีกรอบแล้วกันนะครับ ถือว่าเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน คู่แรกครับฟิลพดุงชัยมวยไทยครับพบกับเจ้าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ครับคู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ คู่ที่สองเป็นคีเลียนพุ่มพันม่วงพบกับเจ้าอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซด์ครับหนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะครับคู่รองคู่เอกก็เป็นเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์คู่เอกครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับค้างคาใจกันมาที่กาฬสินธุ์นะครับแจ็คราชานนท์ครับพบกับด่วนหนึ่งชูทางด่วนพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่แรกเปิดหัวด้วยฟิลพดุงชัยมวยไทยครับพบกับเจ้าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ครับพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ ฟิลพดุงชัยมวยไทยหรือว่าเจ้าสะหลวงเล็กโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับจากสุโขทัยซ้อมอยู่ที่พิษโลกที่พดุงชัยมวยไทย สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรครับประเภทตีนซ้ายจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงเหลี่ยมเชิงชกฉลาดครับความเป็นมวยถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ถือว่าน่าติดตามเลยนะครับ ชนะเพชรสิงขรสอสมานกาเมนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับชนะยกห้าสุกหน้าพยัคฆ์เมืองชนครับที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดแพ้ตำนานสยามพุ่มพันม่วงที่ช่องเจ็ดสี ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์หรือว่าเจ้าขวัญนาที อ่าหรือว่าเจ้าศิลาราชขวัญนาทีมวยไทยหรือว่าเจ้า อ่าศิลาราช หรือว่าอีกชื่อก็คือเจ้าซูเปอร์บอยมุมแดงครับตัวเดียวกันนั่นนะครับ มวยตัวนี้ก็ อายุเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยหกสิบห้า จากศรีสะเกษซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์ครับตัวนี้ก็โอ้โหยืนได้ทั้งกาดซ้ายกาดขวาเลย ต้นๆเนี่ยถือว่าอาวุธหนักแรงถือว่าลุ้นได้เลยนะครับสามไฟหลังสุดชนะยกสี่ สุกหน้าเก๋บางนาที่อ้อมน้อยแพ้แป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดแก้มือล้างตาชนะแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวได้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับล่าสุดชกไว้เวทพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ คู่นี้พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ด ปอนด์ถือว่าเป็นเวทดีของทั้งคู่แล้วครับ ฟิลช่วงหลังก็ต่อยร้อยเจ็ด ร้อยแปด ส่วนศิลราช ล่าสุดต่อยร้อยแปดก่อนหน้าก็ต่อยร้อยหกต่อยร้อยเจ็ด คู่นี้ฝีมือความเป็นมวยเชิงชก ไอ คิว สมองมวย ช่วงหลังในฟิลจุกจิกชกยากมากประเภทเตะแล้วพับเตะแล้วคาเชิงชก ไอ คิว สมองมวยดีส่วนศิลราชตัวนี้ก็ประเภทหนักแรงทุกลูกความเป็นมวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่าจุดเด่นก็คือจะมีลูกหนักลูกแรงแหละเพราะว่าน้องเขาเป็นประเภทลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมช่วงนี้สจเล็กเมืองนนท์ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมาแรงนะ เรื่องสภาพร่างกายก็ถือว่าใช้ได้ต่อยกับเจ้าแป๊บซี่สองไฟในครั้งแรกเนี่ยชนะมาแบบเบียดนะส่วนครั้งที่สองวันนั้นก็ขาดลอยที่ช่องเจ็ดสีแป๊บซี่มาไม่มีสภาพ ส่วนฟิลช่วงหลังก็สดมากๆเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ตำนานสยามไฟเดียวครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีวันนั้นก็ลดน้ำหนักเยอะไปหน่อยครับไม่มีสภาพเลยตอนแรกจะต่อยกันประมาณสักร้อยหก ร้อยเจ็ดแต่ว่ามาเกินเยอะมีการขอน้ำหนักปรับน้ำหนักกันเป็นร้อยเก้าก็ ถ้าใครจำได้ครับวันนั้นก็น้องเขาก็มาไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วพิกัดร้อยเจ็ดปอนด์ถือว่าเป็นเวทเก่งเลยความเป็นมวยลูกฝีมือความจุกจิกความหลากหลายเนี่ยผมว่าเจ้าฟิลเนี่ยหลากหลายครบเครื่องกว่านะแต่ถ้าพูดถึงโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยศิลราชตัวนี้หนักแรงจริง การผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ยถ้าดูกันลึกๆแล้วเนี่ยผมดูว่าศิลราชเนี่ยถึงแม้จะต่อยมวยมาน้อยกว่าก็ตามนะแต่ว่าผ่านแต่ของแข็งๆของน้ำหนักแรงๆมาทั้งนั้นเลยคู่นี้ต้นๆน่าลุ้นไปที่เจ้าศิลราชสจเล็กเมืองนนท์ก่อนนะครับอย่างที่เรียนแจ้งสมาชิกไปก็ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ย จะมีเขาเรียกว่าจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่าผมก็ยังมองว่าคู่แรกช่องเจ็ดสียังเป็นอาถรรพ์มุมน้ำเงินอยู่นะเพราะว่าคู่นี้ก็ยังชอบที่เจ้าศิลราชครับจะชนะฟิลพดุงชัยมวยไทยครับ คู่ต่อมาครับชิเลียนพุ่มพันม่วงพบกับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครับกลับมาแล้วนะครับ ฝ่ายแดงครับชิเลียนพุ่มพันม่วงเพชรสี่หมื่นออุดรตัวเดียวกันจากนครศรีซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรสี่หมื่นครับตัวนี้ก็พื้นเพก็เป็นมวยประเภทเข่าทะลุดุดันเปิดเกมเดินบู๊เดินชนอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงในหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรจุดเด่นก็คือลูกแข็งแรงลูกขยันลูกตื้อลูกบู๊ครับสามไฟหลังสุดชนะสอนธนงรถสวยจ่าเกตที่เวทีมวยราชดำเนินชนะยอดการช้านครศรีที่สุราสุราษฎร์ครับล่าสุดข้ามศึกข้ามสายไปต่อยสายเพชรยินดีครับแพ้เพชรพอใจบัสทุ่งเขาหลวงที่ราชดำเนิน ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ คู่ชกครับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์รองแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับตัวล่าสุดเลย อนันตชัยตัวนี้หรือว่าเพชรอนันต์ทอพานสี่สิบเจ็ดจากจังหวัดยะลาซ้อมลานาวอเตอร์ไซด์ที่จังหวัดพัทลุงครับสิบเก้าปีครับรุ่นพี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่านะแต่ว่าเล่นฝีมือได้เก๋าเกมเลยต่อยมวยมาน้อยกว่าแต่ว่าผ่านมวยตัวดีๆมาเยอะกว่านะเจ้าอนันตชัยสมัยก่อนก็ต่อยศึกเจ้ามวยไทยอ้อมน้อยมีชื่อจากตัวสำรองมาชกในศึกมวยไทยเจ็ดสีในมวยรอบปูนเสือก็ทะลุเข้าสู่นัดชิงเลยโอ้โหถือว่าเป็นมวยที่อาวุธมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยมีทั้งนอกมีทั้งในครับดูเก๋าเกมพอตัวนะครับ ชนะแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวที่ช่องเจ็ดสีชนะก้องสนั่นสอเทนโพที่ช่องเจ็ดล่าสุดแพ้นอกยกสามยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ช่องเจ็ดสีนัดชิงมวยรอบปูนเสือตัวล่าสุดไฟล่าสุดก็แพ้ใหญ่ครับวันนั้นก็ขึ้นมายอดเหล็กแหลม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ก็ต้นๆยังไม่เร่งไม่ออกอาวุธพอเดินทำเท่านั้นแหละก็ต้านไม่อยู่ด้วยความใหญ่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเข่าชนเข่าแต่ว่าลูกทะลุดุดันเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าคีเลียนแน่นอนส่วนความเป็นมวยฝีมือความหลากหลายเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ครับ คู่นี้หนึ่งร้อยสิบสามอ่าหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ฟิลเนี่ยเอาขอไปครับเจ้าคีเลียนเนี่ยคีเลียนล่าสุดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองก่อนหน้าน้องเขาต่อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดส่วนเจ้าอนันตชัยต่อยมวยรอบปูนเสือขยับเวทมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสามคู่นี้น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยประมาณสักห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ด้วยกันทั้งคู่นะถือว่าไม่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมาก แต่ถ้าให้ผมเลือกชอบวันนี้ผมก็ยังชอบที่เจ้าอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์นะผมมองว่าความหลากหลายฝีมือดูดูว่าดีกว่าวันนี้เจอมวยที่รูปร่างช่วงชกไม่เสียเปรียบ ดูว่าอนันตชัยจะดูเหลื่อมๆซะด้วยซ้ำตีนอกเนี่ยอนันตชัยดีกว่าส่วนวงในวันนี้ผมก็มองว่าเข่าชนเข่าอ่ะเหลี่ยมเก๋าเนี่ยอนันตชัยดูดีกว่าจะชนะคีเลียนพุ่มพันม่วงครับ รองคู่เอกครับเวนอมลักกี้บันเทิงพบกับตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ย้อนกลับไปอาทิตย์ที่ผ่านมาเดิมทีเวนอมเนี่ยจะต้องชกกับเจ้าแสนวลิตเบนซ์พระรามสองเดิมทีมีรายการเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ว่าเหมือนเห็นในเฟซเฟซบุ๊กของพี่เดียทีมงานโปรโมเตอร์เนี่ยเห็นโพสต์ลงเหมือนเจ้าแสนวลิตเนี่ยจะไปลาสิกขานะครับไปบวชก็ถือว่าอนุโมทนาบุญกับน้องด้วยนะครับก็เลยต้องถอนออกไปเวนอมก็เลยต้องมาเจอกับเจ้าตะวันฉายนี่แหละ เวนอมลักกี้บันเทิงประตักมงคลปากบางค้าข้าวซินบีมวยไทยตัวเดียวอันเดียวกันครับอยู่กับทีมงานผู้จัดนะมวยสูงขาครับซ้อมเกียรติเพชรยี่สิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้ายฝีมือตั้งรับจับทางประเภทข้างเชือกหลังพิงเชือกตลอดครับตัวนี้ห่วงเชือกความเป็นมวยเชิงชกดีฝีมือดีจังหวะเป็นรองเป็นรองมีลูกเตะก้านคอพลิกเกมได้ตลอด ชนะยกสามเพชรลุ่งแสงวีวินยิมที่ช่องเจ็ดสีแพ้ พรวิเศษสอโชคมีชัยที่ช่องเจ็ดชนะก้องโนวาบางแสนไฟขับที่ศึกมาตภูมิมวยไทยสิบสามสิงหาที่ผ่านมา คู่ชกตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยหรือว่า วี เค เขาใหญ่ครับตัวนี้ก็จากจังหวัดอุดรซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยครับที่อุดรสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรเตี้ยสั้นฝีมือความเป็นมวยดีต้นๆมีลูกหนักลูกแรงก่อนหน้าในสดมากๆช่วงหลังก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆครับเหมือนมาต่อยในศึกในสายของเกียรติเพชรเนี่ยก็มาเจอมวยตัวแข็งๆของเขาเรียกว่าเจอของจริงเนี่ยบางครั้งบางทีก็ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่ถือว่าดีมากเลยนะเจ้าตะวันฉายจะมีลูกเตะขามีต่อยหมัดถือว่าลุ้นได้แต่ว่าทรงเดิมๆก็คือเป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่แหละ มีชนะเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เชียงรายนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยเพชรแสนสุขไปเข้าเวรแทนกระทันหันนะครับสภาพไม่ค่อยมีแล้วก็มาชนะ บี เอ็ม Fairtex ที่ราชดำเนินวันนั้นก็ได้คนละนับนะครับถือว่าต่อยกันมันเลยล่าสุดแพ้อำนาจเดชสินนายกโมดที่ราชดำเนินสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา แรงไม่มีครับโดนบทโดนบี้หนักๆเข้าไปก็ต้านไม่อยู่ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงความเก๋าฝีมือเนี่ยผมดูว่าพอๆกันลูกหนักลูกแรงตะวันฉายดีกว่าแต่ว่าเจ้าเวนอมตัวนี้เขาจะเป็นประเภทที่เวลาเป็นรองหรือว่าเวลาที่อ่าเป็นรองจังหวะเป็นรองเนี่ยเขาจะมีลูกทีเด็ดจะมีลูกพลิกเกมตลอดเหมือนเขาเรียกว่ามีพลังพิเศษอ่ะต่อยช่องเจ็ดสีเนี่ยถือว่าแพ้ยากเหมือนกันนะอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวเวนอมก็อาจจะหายไปนานนิดนึงครับต่อยไว้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมแต่ก็ยังว่าครับตอนแรกนี่ขึ้นรายการไว้กับเจ้าอ่าแสนวลิตแล้วแต่ว่าแสนวลิตไม่พร้อมน้องเขาก็ลาสิกขาก็ถือว่าตามนั้นแหละคู่ขี้สูสีผมก็ยังมองไปที่คนจัดเหมือนเดิมอ่ะกล้าส่วนหรือเปล่ากินมาหลายอาทิตย์แล้วนะคนจัดเนี่ยสูสีคู่ขี้นี่ถือว่าแพ้ยากไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงดีกว่าครับถือว่าได้เปรียบหนึ่งเลยก็คือมวยคนจัดนี่แหละสูสีคู่ขี้ถือว่าไม่ต้องห่วงหรอกผมมองว่าได้เปรียบกินแน่นอน คู่เอกประจำรายการครับล้างตากันอีกครั้งครับแจ็คราชานนท์พบกับเจ้าด่วนหนึ่งชูทางด่วนพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสอง แจ็คราชานนท์แจ็คสิทธิ์แจ็คมวยไทยตัวเดียวกันครับจากบุรีรัมย์ซ้อมราชานนท์ครับสามสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เป็นประเภทมวยซ้ายนะเป็นประเภทมวยหมัดมวยบู๊เปิดเกมเดินบู๊เดินชนนะครับแพ้เจ้าฮิโรกิคาซาฮาร่าที่ประเทศญี่ปุ่น ชนะลุ่งแสงตะวันสอพาราชที่จังหวัดโคราชล่าแล้วก็มาเสมอมงคลเดชเล็กพอพิมพ์ออนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็ล่าสุดครับชนะคะแนนด่วนหนึ่งชูทางด่วนที่กาฬสินธุ์วันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกด่วนหนึ่งชูทางด่วนเพชรมณีเกียรติพันธมิตรเดิมนั่นแหละครับจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่กับทีมงานหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัดอุบลยี่สิบเอ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครับนอกได้ในดีแต่ว่าช่วงหลังนี้น้องเขาจะติดทรงถอยเยอะไปหน่อย แพ้เก้าล้านอ่าเก้ากะลาสอเทียนโพที่ช่องเจ็ดชนะยกสามเพชรบุญชอบสอพาราชที่ราชดำเนินแพ้แจ็ค ราชานนท์ที่กาฬสินธุ์สิบธันวาคมที่ผ่านมา คู่นี้เจอกันมาที่กาฬสินธุ์วันนั้นต่อยกันเวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบสองความเป็นมวยฝีมือเชิงชกด่วนหนึ่งก็ไม่เป็นรองหรอก ดูรูปร่างช่วงชกด่วนหนึ่งใหญ่กว่าด้วยนะวันนั้นผมไปย้อนดูแล้วก็ถือว่าด่วนหนึ่งได้เปรียบเขาเรียกว่าทรงมวยได้เปรียบความใหญ่แต่ว่าหนีเยอะไปหน่อยติดทรงถอยเยอะไปหน่อยส่วนแจ็คแจ็คเนี่ยจะได้ลูกขยันนะครับ ได้ลูกขยันลูกเดินลูกบู๊ลูกหนักลูกแรงนะครับเดินเตะเดินต่อยเดินทำทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าได้ลูกขยันครับช่วงหลังในความเชื่อถือความมาตรฐานตั๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะสมัยก่อนเนี่ยซ้อมอยู่ที่ค่ายเพราะว่าน้องเขามีค่ายของตัวเองนะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนจะ ราชานนท์เหมือนจะซื้อสิทธิ์มาอยู่กับทีมงานราชานนท์นะครับเอามาทำเอามาเขาเรียกว่าเอามาทำเอามาปั้นใหม่อีกรอบหนึ่งความเชื่อถือความมาตรฐานดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ช่วงหลังนี้ก็ขยันออกขยันทำครับสมัยก่อนนี่ก็ถือว่าอันตรายนิดนึงถ้าราคาผิดราคาเพี้ยนก็ถือว่าเล่นยากช่วงนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้ครับตัวเงินบรรยากาศทีมงานราชานนท์เราก็รู้ๆกันอยู่บรรยากาศตัวเงินค่อนข้างดีวันนี้เนี่ยถือว่าเสือใหญ่ทั้งคู่เลยด่วนหนึ่งก็ทีมงานของหนึ่งชัยวัฒน์ใช้สีเสื้อของพี่ชูทางด่วนค้ำอีกโอ้โหถือว่าไม่ไม่ไม่เป็นรองแน่นอนส่วนราชานนท์ก็ถือว่า รู้ๆกันอยู่ครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างแรง คู่นี้คู่ขี้ครับอยู่ที่ด่วนหนึ่งอ่ะถ้าแก้เกมมาแบบ เอาแบบไฟล่าสุดเลยถ้าไม่หนีมากนะตั้งโตดีๆอาศัยความใหญ่ดักแทงดักเตะ วงในนี่ขวางตั้งให้อยู่แทงแล้วคาวันนี้ผมมองว่ามีโอกาสแก้มือล้างตาได้สูงมากๆนะ ต่อยกันมาล่าสุดที่กาฬสินธุ์เนี่ยวันนั้นแพ้ลูกขยันแพ้ลูกหนีอย่างเดียว ใหญ่กว่าด้วยนะวันนี้ด่วนหนึ่งต่อยเวทพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสองนี่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกคู่นี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายแหละเพราะว่านานๆมาต่อยกลางวันทีวันนี้ผมชอบที่ด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะจะชนะแจ็คราชานนท์ล้างตาได้นะครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถือว่าเป็นนัดแรกของปีก็ดูเล่นดูประกอบแล้วกันมวยเทศกาลก็เพิ่งกลับมาอาจจะมีเขาเรียกว่ามวยเที่ยวปีใหม่นะก็ถือว่าต้องดูให้ละเอียดนิดนึงนะสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านก็ถือว่าเป็นห่วงกันทุกคนนั่นแหละ ถือว่าสี่คู่ในรายการเป็นการให้ทัศนวิจารณ์เป็นแนวทางพอไปประกอบการตัดสินใจของท่านส่วนสามดาวแล้วก็ห้าดาวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกเช่นเคยนะครับ คู่แรกผมชอบไปที่เจ้าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ครับชอบลูกหนักลูกแรงนะครับคู่ที่สองชอบอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์คู่สามชอบเวนอมลักกี้บันเทิงคู่เอกประจำรายการครับชอบไปที่ด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ